สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ โดย หนึ่ง คู่จะเป็นลีกสูงสุดของสวีเดนนะ เยอร์กาเดนพบกับเดอร์กฟอร์ดนะครับ และอีก สอง คู่จะเป็นฟินแลนด์พรีเมียร์ ยาโรพบกับมาริฮัม แล้วก็ฮาก้าพบอินเตอร์คู ซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอท แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันที่ลีกสูงสุดของสวีเดนครับ เยอร์กาเดนพบเยอร์เกฟอร์ด คู่นี้แข่งกันสามทุ่มครึ่งนะ เยอร์กาเดนปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะครับ แข่ง สิบสาม นัดมี สิบหก คะแนน ส่วนเยอร์เกฟอร์ดครับ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางแข่ง สิบสาม นัดมี สิบสาม คะแนน ฟอร์มช่วงหลังครับ เยอร์กาเดนใน ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะได้แค่ หนึ่ง นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง นัดนะครับ ส่วนเยอร์เกฟอร์ดครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ และเป็นการแพ้ สี่ นัดรวดนะ สถิติการเจอกันของคู่นี้ครับ เป็นเยอร์กาเดนชนะได้ สาม นัด และก็เป็นเยอร์เกฟอร์ดชนะได้ สอง นัด และถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ คู่นี้เนี่ยบ้านใครบ้านมันนะ สาม นัดล่าสุดในบ้านของเยอร์กาเดน เยอร์กาเดนชนะได้ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นอ้างอิงชัดจากทั้งจากตารางคะแนน และก็ฟอร์มการเล่นโดยรวม และสถิติการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเยอร์กาเดนน่าลุ้นกว่าครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เยอร์กาเดนจะชนะได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ ต่อด้วยคู่ที่ สอง เราไปกันที่ฟินแลนด์พรีเมียร์ครับ จาโรพบกับมาริฮัมคู่นี้แข่งกัน สองทุ่มตรงนะ จาโรปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางนะครับ แข่ง สิบสาม นัดมี สิบสี่ คะแนน ส่วนมาริฮัมครับอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางนะครับ แข่ง สิบสี่ นัดมี สิบห้า คะแนน อันดับ เก้า เจออันดับ สิบ นะครับ สถิติช่วงหลังครับ จาโรเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ พวกเขาชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง นะครับ ส่วนมาริฮัมครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาทำได้แค่ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม นัดนะครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับ เป็นจาโรทำได้ดีกว่านะ เพราะจาโรเนี่ยชนะได้ สอง นัดนะครับ แล้วก็เป็นมาริฮัมชนะได้ หนึ่ง นัดถ้าเราดูจากคะแนนนะครับ ตอนนี้เนี่ยสูสีกันมากนะ ใครชนะวันนี้ก็จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ หก ของตารางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างอยากชนะนะ ถ้าเราอ้างอิงจากฟอร์มช่วงหลังเนี่ยจาโรในนัดล่าสุดเนี่ยกลับมาชนะได้นะครับ โมเมนตัมกลับมาดีอีกครั้งนึงนะ ส่วนมาริฮัมเนี่ยสองนัดล่าสุดชนะใครไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นคู่นี้วัดใจเจ้าบ้านครับ ผมเชื่อว่าจาโรดีพอที่จะเอาชนะมาริฮัมไปได้ครับผม ต่อด้วยคู่สุดท้ายครับ ก็เป็นฟินแลนด์พรีเมียร์นะ ฮาก้าพบอินเตอร์คูคู่นี้แข่งกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ฮาก้าปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะครับ แข่ง สิบสาม นัดมี สิบห้า คะแนน ส่วนอินเตอร์ทูคูครับอยู่อันดับที่ สาม ของตารางนะ แข่ง สิบสาม นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ อินเตอร์ทูคูเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ถ้าชนะเกมที่เหลือเนี่ยพวกเขาจะเป็นจ่าฝูงทันทีนะ เพราะพวกเขาเนี่ยแข่งน้อยกว่า คู พี เอส ถึง สาม นัดเลยนะครับ เอาง่ายๆ สาม นัดในนี้เนี่ยพวกเขาเก็บแค่ สี่ แต้มก็ขึ้นจ่าฝูงได้เลยนะ โอเคครับ เราไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดครับ ฮาก้าใน ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะได้ หนึ่ง นะครับ เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกมล่าสุดเนี่ยสามารถกลับมาเอาชนะในเกมเยือน วี พี เอส วาซ่าได้นะ ส่วนอินเตอร์ดูคูครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม แต่ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยสองนัดล่าสุดพวกเขาทำได้แค่เสมอนะครับ ฟอร์มการเจอกันครับ ห้า นัดล่าสุดเป็นอินเตอร์ดูคูทำได้ดีกว่านะครับ พวกเขาชนะได้ สอง นัด แล้วก็เป็นฮาก้าชนะได้ หนึ่ง นัดนะ และ สอง นัดที่อินเตอร์ดูคูชนะได้คือเกมเยือน ฮาก้าทั้ง สอง นัดเลยนะครับ สถิติบ่งบอกครับว่าอินเตอร์ดูคูเวลามาเยือนอาจจะทำได้ดีกว่านะสามนัดล่าสุดพวกเขาเสมอ หนึ่ง และชนะ สอง นะครับ วันนี้อินเตอร์ดูคูชนะเนี่ยพวกเขาจะตามจ่าฝูงเหลือแค่อ๋อไม่ใช่สิ ถ้าชนะวันนี้แต้มเท่าเลยนะครับ แล้วก็ต้องการอีกแค่หนึ่งคะแนนเพื่อเป็นจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆ ฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้อินเตอร์ดูคูเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ สรุป สาม คู่วันนี้ครับ เยอร์กาเดนยูเกฟอร์ดมองไปที่เยอร์กาเดนครับ ยาโรมาริฮัมมองไปที่ยาโร แล้วก็ฮาก้าอินเตอร์ดูคูมองไปที่อินเตอร์ดูคูครับ สุดท้ายผมฝาก TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะนะ